สวัสดีครับ ผมอาร์มวันว่างๆวันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างวันลืนก็ไม่ว่างนะครับ วันนี้ ผมจะพามาดูรถนะครับ จอดไว้หลายเดือนนะครับสตาร์ทไม่ติด เราจะมาหาสาเหตุกันนะครับ เราจะมาหาสาเหตุว่าทำไมรถไม่ติดนะครับ ครับ
อะไร
ขั้นแรกนะครับ เราจะมาดูน้ำมันก่อนนะครับว่าเหลือไหม มาดู โอ้นะ เหลือเต็มถังเลยครับ ขั้นสองครับ เราจะมาดูระบบไฟ เช็คที่ฟิวส์นะครับ ว่าขาดเปล่ามีฟิวส์ตัวไหนขาดหรือเปล่า ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดนะ อ่าเหลืออย่างสุดท้ายแล้ว หัวเทียนนะครับ เราจะลองมาดูหัวเทียน ไปที่เดิม หัวเทียนอาจจะบอดได้นะครับ มันเป็นเขม่า เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนหัวเทียนดูนะครับแป๊บนึง นะครับเมื่อกี้อันนี้หัวเทียนถอดจากรถนะครับหัวเทียนถอดจากรถ อันนี้หัวเทียนตัวใหม่นะครับ สี่เขี้ยว จะติดหรือเปล่า ครับสรุปแล้วนะครับ จอดไว้นานเกินนะครับหัวเทียนบอดนะครับ หาสาเหตุได้แล้ว ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ